สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมล่าสุดนะครับมีรายงานสื่อระดับสูงของสเปนนะครับได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดนะครับอาจจะได้เดอยองเข้าสู่ทีมนั่นเองสำหรับแฟรงกี้เดยองครับก่อนหน้านี้มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักเลยทีเดียวแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่สามารถจะจบดีลนี้ได้เพราะว่าบาร์เซโลนาครับไม่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแฟรงกี้เดยองโดยเงินที่ติดเดยองไว้ประมาณ17ล้านปอนด์แต่ว่าล่าสุดครับมีสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับอย่างสื่อสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาครับได้เชิญตัวเอเย่นของเขาแล้วก็แฟรงกี้เดยองเข้าไปพูดคุยเพื่อลดค่าเหนื่อยของแฟรงกี้เดยองแต่ว่าเดยองครับยืนยันที่จะไม่ลดค่าเหนื่อยของเขาโดยเดยองครับรับอยู่ที่ราว 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวหลังจากการประชุมนะครับสื่อสปอร์ตก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาฟันธงเลยนะครับว่ายังไงเดยองก็ต้องย้ายออกจากทีมในช่วง 4-5 วันหลังจากนี้ก่อนที่ตลาดมันจะปิดลงเดยองก็เป็นที่สนใจของเชลซีนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าทางเชลซีนะครับก็ไม่มีความคืบหน้าสักเท่าไหร่โดยทางบาร์เซโลนาครับจะให้เชลซีใช้หนี้แทนเดยองเหมือนกับที่บาร์เซโลนาให้แมนยูไนเต็ดใช้หนี้แทนนั่นเองแมนยูไนเต็ดครับตอนนี้ได้คาซิเมโร่เข้ามาร่วมทีมแล้วอย่างไรก็ตามครับเทนฮากยังคงต้องการแฟรงกี้เดยองอยู่รอดูต่อไปนะครับแฟนผีอาจจะได้เฮแน่นอนยังไงก็ต้องติดตามต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย